สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคเมื่อนี้วันที่สามสิบ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเมื่อนี้ส พาโชคกับมาที่บ้านพ่อจ่ำครับ มาบ้านพ่อจ่ำครับมาตามติดครับ มาตามติดมาเกาะติดสถานการณ์ที่เก่านะครับว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรครับมาเมื่อนี้ พ่อจ่ำเรากับมีแนวทางแล้วครับเมื่อนี้มีแนวทางให้แล้วครับ แล้วตามมาส พาโชคมาครับมาหาพ่อจ่ำครับ
ฝันแล้วนะคะหลังจากไปปล่อยเตานะคะคุณพ่อคุณฝัน
พ่อจ่ำฝันแล้ว
เก้าหาก็ไปออกเล่าเนาะ
อันนี้ที่บอกมาแล้วเนาะ
ครับ
จ้า
ตั้งกล้องหรือเปล่า
ตั้งแล้วครับเอามือนี่เอาช็อตเด็ดเลยนี่
ที่บอกมาแล้วเด้อค่ะเลขพ่อจ่ำ
มือนี้ทางสิเด็ดกว่า
มื้อนี้สิเด็ดกว่าช็อตเด็ดว่าซั่นพ่อจ่ำมา
โอ้ยดินแล้ว
ดินเนาะ
ครับครับ
อันนี้มันเลขพ่อจ่ำเด้อจ้าเด้อ
อันนี้ที่ปล่อยมาแล้วครับ
ปล่อยมาแล้วมื้อนี้คือที่ เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว
ไอ้โค้งสุดท้ายบอกว่า
สุดท้าย
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแต่ว่ามันก็อยู่ในนี่แล้วเรียกแต่ว่าเกี่ยวติดตัดออกเกี่ยวข้างในเดี๋ยวนะเดี๋ยว
สิตัดเด็ดเด็ด
เอาเด็ดเด็ดเลย
เอาเด็ดเด็ดเลย
เลย
มือนี้เป็นมือ มือดีเดย์แล้ว
มือนี้คือมือสุดท้ายแล้วปล่อยสุดท้าย
สุดท้ายโค้งสุดท้าย
คือหลังจากไปปล่อยเต่ามา
ค่ะ
เมื่อคืนนี่มานอนฝัน ฝันว่าเห็นเรือใหญ่ จอดครึ่งหนึ่งอยู่บนเรือลำน้อยๆนี่ บาดนี้เลี้ยวไปตัวเรียก หกแปดโมงกว้างเลย อยู่ข้างเรือใหญ่ แต่ว่าเขามีลอตเตอรี่ว่ามือนี่เจียวเบิดมือนี่เขาจำ
เอาหกแปดเลยบอก
เอาหกแปดตัวเดียวเลยเพราะว่ามันก็อยู่ในนี่คือเก่าอยู่ในตัวนี้คือเก่าเรียก
กล้วยมาให้พี่น้ำเนี่ยพอ อันหกแปดนะ
มันเก่าอยู่ในนี่คือเก่าเพราะว่า
แปดพันได้
นี่
นี่นี่หกสองแปด
นี่ทั้งใต้นี่
นี่เนี่ยคือติดตัดตัวนี้ออก
ตัดสองออก
ตัดสองออกแต่ว่าปูมักตัวนี้แต่ว่าตัดตัดนี่คือคือว่าเกี่ยวมันตัวนี้ความหมาย
ครับ
นี่คือพ่อจ่ำตัดแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าแต่ก่อนมันเป็น แต่ก่อนบอกเป็นทำนองนี่แหละ มันมีเลขตัวนึงมาขันอย่างนี้
อ๋อครับ
เลยยันมันเป็นทำนองเก่าก็เลยเจียวเอานี่ออก
เลยสิตัดสองออกมาหนูพ่อ
ตัดสองออกคือเอาแปดหกกับแปดเท่านั้น
ครับ
ตัวนี้ผัดปีตัวนี้ผัดมาจากตัวนี้บัดนี้ตัวคนมาบอกแต่ก่อนเนี่ย คือว่าถิ่มกันยังสินะ
หนึ่งเก้าห้าเนี่ยก็เลยเอาหนึ่งเก้ามาใส่
มาใส่เก้า ผู้ใดมาก็ได้เพราะว่ามันออกเรียกล่าแล้วเก้าหาน ล่าแล้ว มันก็ที่มาตัวนี้มันสมมุตินะ
ด้วยไหมสี่เนี่ยพอ
เอา
ฮะ
แปดคอยบ้านได้นั่นนะแปดหกนั่น
อืม บ่นี่บ่ นี่บ่อ๋อ
จ้ะ
อืม
ฟันธงโค้งสุดท้ายโ
แปดหกกับหนึ่งเก้าเนาะ
เออ
ค้งสุดท้าย
ทั้งสี่จังเลยเนี่ยพอเดี๋ยว
สุดท้ายแล้ว
ค่ะสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ
โค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้าย
หนึ่งเก้ากับหกแปด
พ่อใหญ่ว่าข้างโค้งสุดท้าย
ขอบคุณเยอะ
เลขหกนี่หันหัว
พ่อใหญ่จำ
ขึ้นก็ได้เด้อนี่
มันไปใส่มันก็ไปเบิ้ลแล้ว
อันน้องสิเห็นมันดิ
มันก็ไม่เห็นก็เป็นได้คือกัน
แปดเก้า
ค่ะ อ่าหันขึ้น
หก
อืม
ยังอีกก็
หนึ่งโอ้เป็น
เป็นแปดเก้าบานี่
แปดเก้ากับหกหนึ่ง
กับหกหนึ่ง <laughs> พลิกไปซ้ายก็ได้เอา
มันกะมันกะบ่มีผู้ใดเห็นจักคนแต่ว่าในในนิมิตฝันเนี่ยมันมันฝันดีจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันดีฝันเป็นจะได้มีเลขที่สิเข้ามันจะได้ความหมาย
ฟันเป็นแต่ได้ดิพ่อจำ
ฝันเป็นจะได้เพราะว่ามันฝันแปลกๆขึ้น
ครับ
เรือลำบักใหญ่เนาะจอดครึ่งหนึ่งอยู่เลี้ยวไปก็ เป็นตัวเรียกม่วงกวงอยู่บัด
พ่อฟันเมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ ก็เลยเพราะว่ามันก็อยู่ในนี่แล้วก็เลยมาตัดเลขสองดอกความหมาย
ค่ะ
ตัดเลขสองดอก
ฝันล่าสุดสดสดฮ้อนฮ้อนๆเมื่อคืนนี่
อืม อืม อืม
เรืออยู่จอดอยู่หน้าบ้านพ่อนี่บ่ค่ะ
ว่ามันอยู่นี่แหละความหมายเพราะว่าเรือบ่อยู่ในน้ำนี่เรืออยู่ทั้งโคก
โอ้เป็นเรือบก
เรือบกลำบักใหญ่ ลำใหญ่หรือลำหัวใหญ่กว่ากำแพงทั้งสูงมันน่ะเรืออ่าทั้งทั้งใหญ่ทั้งแบบว่ายาวๆสินะ บานนี้เลี้ยวไปเลขหกกับเลขแปดมุ่งกวงอยู่ในข้างเรือ
โอ้เลขหก
เอาไปล่องเบิ่งเนาะล่องเสียงเบิ่ง
หลังจากที่ไปปล่อยเต่าแล้วเนาะพ่อจ่ำก็มาฝันดี
อืมอืมหลังจากปล่อยเต่ามาแล้ว อืม
ฝันว่าเห็น
ยังขึ้นฮอดเต่าอยู่ดิจังเป็นบ่
คิดหอดเตาติ
เออเพราะว่าเขาได้เลี้ยงเขามาจังซี่นะ
คันคิดหอดเตากับเตาก็เป็นเจ็ดเท่านั้นแล้วเนาะ ครับ อืม
เลี้ยงเขามาโดนแล้วก็เลยเป็นจังไดบุญผูกพันกัน
เป็นเป็นเอ่อมีความผูกพันติ
จะเขาจะไปนอนจังไดจังซี่นะในความจริง
ครับ
อืม
เขามีความสุขแล้วล่ะพ่อจ่ำ
แม่นบ่
จ้าเห็นเขามีความสุขเห็นบ่หาวดงลงไป
อืม
มาสั่งเฮาแล้วก็ไปเลย
หนึ่งเก้าหกแปด โอ้ฝันฝันเมื่อคืนนี่ที่พ่อจำ
เออฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ลองปีนหัวด้วยล่ะพ่อ
กินหัวมันก็เป็นจังซี่แหล้ว
ปีนหัวว่าโดน
แปดเก้า
แปดเก้าหกหนึ่ง
ๆครับพี่น้องนะครับเด้อนะครับ
ลองพิจารณาเบิ่ง
เด้อ
เออมันมันกลับกันได้เนาะ
เนาะค่ะ ค่ะ
อืม
จ้า
อืม
ปินมาทางนี้ก็เป็นแปดเก้ากับหกหนึ่ง
อืมอืม อืม
เด่นชัดเลย
อืมเนาะ เดี๋ยวลองเสียงเบิ่ง
อันนี้คือฝันเมื่อคืนฝันล่าสุดหลังจากไปปล่อยเต่ามาแล้วเนาะค่ะ
เออ เออฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ อืม
ที่จริงพ่อจ่ำเราฝันดีมาตลอดได้ช่วงนี้พี่น้อง
อืมฝันอืม อันฝันเห็นพระเทพมาแต่พุ่นแล้วมันก็ฝันมาเรื่อยๆเนาะ
กับฝันดี
อืมฝันอืมฝันมาตลอด
มากตลอด
แล้วฝันดีมาตลอด
อยู่
ตั้งแต่ต่องวดมาแล้วพ่อจ่ำแล้วฝันดีมาตลอด
อืม อันนี้มันก็แต่ตองวดมันหลายตัวพ้น
แต่ตัวใดเลขเลขแต่แต่แต่ต่องวดพ่อจ่ำ
วันนี้ล่ะตัวหกตัวนี่
เลข หกตัวนั่นเป็นตัวต่องวดมันบ่
ตัวต่องวดเลย
แม่นแล้ว
เรื่องหกตัวต่องวด
อืม หนึ่งหกเก้าเก้าหกเจ็ดนี่เนาะต่องวด
ตัวงวดนะ
บาทนี้สองสองนี่สองสองเก้านี่ตอนใดเนี่ยพ่อจำ
สองสองนี่คือเพิ่นมายกป้ายให้เบิ่ง
โอ้เพิ่นมายกไปให้เบิ่งติ
เออเอออันนี้ก็มายกให้เบิ่ง
โอ
มายกให้เบิ่ง้
ซุ่มนี่เป็นซุ่มยกไปให้เบิ่งคือหนึ่งหนึ่งเก้าห้านี่ก็ยกไปให้เบิ่งติ
อ่า อืมก็มันสิมันคิดนำเลขบ่ก็บ่คิดอีหยังน่าเนาะ
สองสองนี่ก็ยกไป ครับ
ก็นอนไปธรรมดา
บาทนี้แปดหาได้พอบาทนี้แปดหามากได้บาท
โอ้ยก็จะสวาคักเลยตัว
<laughs>
คือพ่อจ่ำนี่บ่เปรียวเรียกผู้ใดมาออก
เออ
แม่นเพิ่นฝันก็สร้างเพิ่นเอามาได้ใส่เรียกดังๆก็สร้าง
ครับ ครับ
คือเอาน้ำปูผู้เดียว
ค่ะ
อันนี้เลขปูเฮาเนาะโอ้ย
เออ
เราเราปล่อยแต่
ผมนึกออกแล้ว
เราปล่อยมาแต่โดนแล้วนี่เลขชุดนี่
ค่ะ
ค่ะ
ได้มาทายถ้ำเล่าตลอดคือเลขชุดเก่า
หกตัวนี่แล้วปล่อยให้จะโดนแล้วเนี่ย
เราบ่เปลี่ยน
แปดห้าในเทิงเป็นบ้านเลขที่ปูพร้อมตัวในแปดห้ามันคิดได้แล้วก็ได้
อืม
บ้านเลขที่ อยู่ดอนปู่ตาเนาะ
อืม
แปดห้าทับเก้าสี่แม้มันนึกออกแล้วก็ได้
แล้วหันมาว่าอยู่บ้านเลขที่เราอยู่นี่มันว่าอยู่
เอา
โอ้
นี่
หลังเครื่องจริง
ยูทูบยูทูบเป็น
เออเออ
วัดอันนั้นเด้วัดห้อยพระบาทห้อนี่ก็เก้าห้าแปด
โอ้อันนี้แปดห้าเก้าห้าแปดเมื่อปล่อยเตาเนาะ
อืมก็เอาเลขชุดนี้ต้องไปขอ
แน่น
นะนะ
อืม
ไปย่ำไปย่ำ
อืมไปย่ำ
ไปย่ำแล้วว่าแล้วเอาไปย่ำมันก็ออกมาแบบนั้นมันก็อยู่ในเลขชุดนี้คือเก่า
อยู่ในนี่ล่ะอยู่ในเลขหกตัวคือเรา
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆพ่อจ่ำเราฝันเมื่อคืนนี่ก็คือ หกแปดกับ
หกหนึ่งเก้ากับ
หนึ่งเก้า
เก่าล่าสุด
หกแปด ล่าสุด
ล่าสุดแล้วนะคะ ประมาณว่าฟันธงแล้วเนาะพ่อเนาะ
ฟันธงแล้วงวดนี้
ตัวนี้ล่ะ งวดนี้ล่ะสุดท้ายแล้ว
พ่อจำหมุนมาบัดนี้พ่อจำ
อาหมุนค่ะพ่อ
หมุนอีกบ่
บ่บ่
พ่อจำ
ครับ
หนึ่งเก้าหกแปดนะคะ อันนี้คือล่าสุด
อันนี้ล่าสุดแล้วก็สิบ่ปล่อยอีกมันบ่พอหมดแล้วที่เนาะวันที่สามสิบแล้วเนาะมื้อเนาะ
บ่บ่ พอแล้วพอแล้วอืม
งวดวันที่สอง
โค้ง ถือว่าโค้งสุดท้ายของ
สุดท้ายแล้ว
ครับ
พ่อจ่ำเด้อครับพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายครับนี่
แต่มันก็เป็นเลขที่พ่อจ่ำปล่อยมาแล้วแค่พ่อจ่ำมาย้ำมาตัดให้
เออมันคือมันก็อยู่ในหันล่ะคือมาตัดให้ซื่อ
เพียงแต่ตัดอันนี้ตัดออก
มันตัดให้
สุดแล้ว
บ่ได้เพิ่มดอกค่ะเป็นการตัดนะคะ
บ่ได้เพิ่ม คือคือ
เลขตัวเก่า
คือยันเพิ่นคือยันเพิ่นตัดยากนะ
เลขครับเลขตัวเก่าครับครับ
ค่ะ
ก็เลยมาตัดให้
เราตัดสองออก
อืม
ปฏิบัติเลขหลายโตเนาะพ่อ
นี่เราตัดสอง
อืม
แล้วเลยมาตัดให้นี่เป็น
เลยมาตัดให้หาลางคนปฏิว่าจักสิตัดตัวใดจังซี่
อ่า
ครับครับ
นะ
เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเราเรามาคัดสรรให้แล้วคือเลขชุดนี้
เก้าหก ค่ะผู้ชมค่ะ
หนึ่งเก้ากับหกแปดนี่
โอ้เป็นเลขมักคักแล้วละบาดนี้มักนำแล้ว คันมีเท่าไรซื้อมัดคือพ่อจ่ำว่าแล้วนี่ก็ได้ส พาโชคก็ได้เหมาหมดเลย
อืม
เราว่ากันมีลอตเตอรี่มาขายมือนี่หกแปด
อืมเอาเขาเจียวเลย
เราจะเอาหมดเลยเพราะว่าฝันคักฝันแน่มันบ่ค่ะพ่อ
อืม
ของสุดท้าย
มันฝันเห็นตัวบักใหญ่เนาะตัวคักโลด
ครับ
อืมตัวใหญ่คักค่ะท่าน
อืม ตัวมงกงอยู่ข้างเรือนี่
อยู่ข้างเรือตี ปรากฏว่าเรือมานี่มันบอกพ่อจ่ำ
เรือวัดว่าเรือก็อวยข้างๆแม่งทีล่ะก็ได้เบิ่งอยู่ในข้างเรือเลย
คิดว่า โอ้
เรือมาบ้านเรา
ครับ
อืม
เพื่อมาบ้านเราอีก
เรือเรืออยู่ทั้งโคกเรือบ่อยู่ในน้ำ
เรือมันเรืออยู่ทั้งโคกตีครับ โอ้ฝันครับ แม่นนั่นละบาดนี้
เทั้งปูผาแดงกับฝันเจียวเล่าว่าเล่ากอดข้อพระบอกกอดข้อปู
เออ
จนเล่ามาสอนความฝันให้ฟังมื้อวานนี่พอพอปูผาแดง
สอนว่านบอกก่อนพ่อปูมา
เออเราเราก็ว่าเรียกอยู่นี้เรา
เราก็เลยว่าปูผาแดงว่าเลขน้ำพ่อจ่ำเลขอยู่น้ำพ่อจ่ำอยู่ในสุดนี้
มันกลับมาเว้าความฝันใน
แม่นเพิ่นกลับมาเพิ่นแวะมาเว้าให้ฟังแล้วเพิ่นกลับไปเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ
อันนี้ก็คือเรียกผู้ผาแดง
เออนี่นะ
ส่วนไม่หาลืมมัน
นี่เลขเล่า
เบิ่งไว้น้ำกันเบิ่งไว้น้ำกัน
เบิ่งไว้น้ำกันเด้อค่ะนี่เลขปูผาแดง
ผาแดงของเราก็มีเก้าหนึ่งนี่
เออมากตัวใดก็
แม่น
เก้าหนึ่งกับเก้าแปดเก้าหาล่าง
อืมล่าง
ซุ่ม ก็มีหา
นี่เป็นเลข
หาแปดสาม
เอา
นะนี่เป็นเลขปูผาแดงนี่เลข
คันกลับหัวมามันก็เป็นเก้าแปดที่กันนี้หันเนาะ
วิ่งเล่า เป็นตัวเดียวกัน
ก็ได้เลขตัวเดียวกัน
เป็นหกแปดน้ำ
กลับหัวลงเป็นหก
เก้าแปดหกแปด
เก้าหนึ่งกับเข้ากัน
เก้าหนึ่งกลับหัวลงกับเป็นหกแปด
มันจะตีลังกาดูเลยตัวไป
ต้องตีไว้นะ
เว้าให้อัน เอฟซีเพิ่นเข้าใจ
ถ้าเพิ่นมากสิ
อ่าเพิ่นมา
พอจะอวยมาเทียงเทียง
แอดคือสิบ่ได้ไปเนาะค่ะเลขพอท้องใส
ค่ะ จ้ะ
เอาเอาของพ่อจ่ำอีกที่หนึ่งบัดนี้
เอาอีกที่หนึ่งบ่
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายแล้วเนาะ
ท้ายคลิปท้ายคลิป
ค่ะ
โค้งสุดท้ายนะคะพ่อจ่ำเพิ่นกะ
สุดท้าย
จริงๆเนาะ
เด็ดเด็ดพี่น้อง
เออแบบนั้นเลย นั่นเด็ดเด็ดนี่พ่อจ่ำคัดสรรแล้วคือเป็นหนึ่งเก้ากับหกแปดนั่น
มุมซ้ายมือนี่คือฝันได้เมื่อคืนนะครับ มุมขวามือนี่คือได้มากก้อนหนานั่นแล้วครับเป็นเลขที่ใกล้เคียงกันหรือว่าคัดลอกคัดออกจากกันเนี่ยนะครับหกสองแปด
ตัดออกมา
ตัดสองออกไปก็คือมีหกแปดนะครับ
มักก็ค่อยเอาเนาะ
ครับ
มักก็ค่อยเอาบ่มักก็ผ่านไป
ครับ
ค่ะเบิ่งเป็นแนวทาง
เออเลขหกตัวข้างบนนั่นหนึ่งหกเก้าเก้าหกเจ็ดนั่นคือแต่ตองวดเด้อขึ้นแรกเด้อค่ะ
เดี๋ยวจะต้องงวดพุ่นละ
เราเล่าหรอกได้มาทายท่านเราตลอดกระตัวเก้าบ่มีเปลี่ยนจักเทียนี่เลขเลขชุดนี้ของพ่อจ่ำ
ครับขอบคุณพ่อจ่ำหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ครับ
ครับครับไปลองเบิ่ง
ครับสำหรับแนวทางก็
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือเลขแนวทางของพ่อจ่ำครับมือนี้ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วครับมืออื่นอยู่แต่มืออื่นครับมือเฮือกับมือโชคดีแล้วครับ พี่น้องครับกับมือนี้เด็ดเด็ดๆพ่อจ่ำกับไหมาแล้วตัดให้เรียบร้อยครับหนึ่งเก้ากับหกแปดครับหนึ่งเก้ากับหกแปดครับผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับเด้อพี่น้องมักพี่น้องชอบก็จังนำไปลงทุนครับสำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนครับ ให้โชคดีครับร่ำรวยร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆนะครับ เด้อพี่น้องครับ ถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ